แล้วแต่โยมจะไปกันนะอาตมาแจกไปเป็นหนังสือของหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงเทป ชุดนี้เขาเรียกว่ากุญแจภาวนา ท่านสอนไว้ดีมากๆเลยสำหรับผู้ที่ ฝึก จะเริ่มแรกหรือไม่เริ่มแรกก็ตาม นะหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่โน่น อันนั้นโยมเอาไปฝึกกันนะเอาไปแล้วไปฟังแล้วลองไปฝึก ก่อนที่ เดี๋ยวโยมก็เอาวางตรงเนี้ยเดี๋ยวโดนก็โยมก็เดินมาหยิบกันไปเองก็แล้วกัน มันเหมือนกันนะชุดหนึ่ง เมื่อกี้คุณโยมบอกว่าอยากได้น้ำมนต์ขังๆ โยม พยายามรักษาศีลติดตัวไว้นะคนละข้อสองข้อ นะ หมั่นสวดมนต์เอาไว้ ถ้าอยากจะโชคดี นะ เพราะศีลเนี่ยอานิสงส์มันมาก ถ้าหากว่าเราไม่มีเหตุปัจจัยมาโยมมันโชคดีไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ นะเพราะว่าต้องมีเหตุปัจจัยมา สิ่งทั้งหลายมาแต่เหตุ บางคนนี่ ไปหาหวยนี่ งัวหมดเป็นฝูงๆมันกินหมด เพื่อนอาตมาตอนนี้ก็ยังบวชอยู่ มาเจอกันตอนเป็นพระอยู่สุพรรณ ครอบครัวนี้มีพี่น้องทั้งหมด 4-5 คน ท่านเป็นคนสุดท้องเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว แล้วก็ที่บ้านมีที่ดินเยอะ พี่ๆก็มีครอบครัวหมด แล้วเขาเหล่านั้นก็ทำนาก็มีฐานะดีคราวนี้น้องชายยังไม่แต่งงาน ก็ทำนา ทำแล้วแม่พ่อแม่บอกเอาทำได้เอาไปเลย <coughs> ทำได้มีเงินอยู่ประมาณ เกือบ 400,000 ทำไปเรื่อยกินไปใช้ไปเพราะ คนโสดเนี่ย ที่เหลือเก็บไว้ พอคราวนี้ เห็นเพื่อนเขาซื้อหวยก็เลยซื้อบ้าง ซื้อไปเรื่อยอย่างนั้น หมดละ 2,000 3,000 5,000 ไอ้ตัวไหนก็บอกสวยๆตัวนี้มันที่มามันดีเอาก็ 10,000 ไป หมดไปกับ 400,000 ไม่ถูกสักบาท ตั้งแต่นั้นแกอธิษฐานเลยนะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยถ้าซื้อหวยสักบาทขอให้มีอันเป็นไปเลยชีวิตนี้ให้มันตายไปเลยให้มันพิการไปเลย อธิษฐานไปเลย นะ คือถ้ามันไม่มีเหตุปัจจัยมาไม่มีบุญมาโยมยากเหมือนคนเกิดมาสวยอ่ะ เธอโยมไปขอร้องใครก็ได้ ฉันมีลูกให้สวยๆให้ดีๆเธอโยมไปขอเด้ ขอไม่ได้หรอก มันไม่มีเหตุปัจจัยมาบางคนไม่ต้องไปขอหรอก ออกมาสวยสวยไม่ว่าหญิงและชายผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย อยู่ในท้องเราแท้ๆโยมยังเรียกร้องไม่ได้โยมไม่ต้องไปถึงคนอื่นนะ นั่นแหละมีบุญมาดี นั่นแหละเขามีบุญของเขามา แต่ถ้าไม่มีบุญมาไม่มีเหตุปัจจัยมาไม่ได้เพราะฉะนั้น โยมสร้างเหตุให้ดีกันแล้วกัน นะแม้ไม่มีเบอร์มีเลขเดี๋ยวโยมก็รวยได้ นะฉะนั้น ศีลโยมรักษาเอาไว้เหมือนเสือนอนกินเหมือนโยมมานี่เปิดทีวีทิ้งไว้มันเล่นไม่หยุดหรอก ยกเว้นไม่พังเท่านั้นก็ ศีลก็เหมือนกันนะโยมรักษาไว้ที่สุดแม่โยมนอนหลับอยู่บุญก็เกิดขึ้นมาอยู่อย่างนั้นเนี่ย ศีลห้า แค่ข้อเดียวเนี่ยข้อไหนก็ได้โยมมันรักษาไว้กันแล้วกัน อานิสงส์มันเยอะนะ แค่ข้อแรกข้อเดียวเนี่ยเขาบอกคนที่ รักษาศีลข้อแรกไว้ได้นะ จะทำให้เกิดมามีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีความสูงที่ได้สัดส่วนกับร่างกาย ยืนดินสนิทดียืนดินสนิทหมายถึงว่าเวลาลุกขึ้นยืนแล้วสง่าสวยงาม เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวตัวใหญ่ๆก็ไว เป็นคนมีนิสัยร่าเริงไม่เป็นคนเจ้าทุกข์ เป็นคนมีนิสัยรักสะอาดไม่เป็นคนนิสัยสกปรกซกมก มีความสุขกับการงานหมายถึงว่าได้งานที่ตัวเองชอบได้งานที่ตัวเองถนัด คนทำงานมันไม่มีความสุขหรอกมันเหนื่อย แต่ที่เขาบอกมีความสุขกับการงานคือได้งานที่ตัวเองพอใจ ทำด้วยความพอใจ เป็นคนที่ ไม่ค่อยตกใจกลัวอะไรง่ายๆมีน้ำใจกล้าหาญคนอื่นจะทำร้ายไม่ได้จะไม่ตายด้วยความพยายามของผู้อื่น มีวาจาสละสลวยเจรจาอะไร สำเร็จได้ดี บริวารไม่แตกกระจายเกิดมาไม่เป็นคนอายุสั้นเป็นคนอายุยืนเกิดมาไม่เป็นคนขี้โลภ เป็นคนมีเกิดมาเป็นคนมีผิวพรรณสวยงาม เกิดมาแล้วเป็นคนที่มีสวดทรงเย้ายวนใจแก่ผู้ที่ได้เห็น คุ้มบริวารอยู่ถ้ามีชีวิตอยู่จะไม่เสียของรักหนักๆนี่แค่ศีลข้อแรกข้อเดียวอานิสงส์ของมันเพราะนั้นโยมพยายามรักษาเอาไว้นะ สร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ ที่คุณโยมสร้างกันเอาไว้นี่ที่คุณโยมมาทำนี่ เป็นสิ่งที่มารดาบิดาให้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้ไม่ได้นะ มันติดตัว นะ อยู่ๆจะมาหยิบยื่นให้กันเฉยๆไม่ได้ เพราะนั้นแต่สิ่งที่โยมทำเนี่ยมันจะติดตัวไปเป็นอุปนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยไป เพราะนั้นโยมสะสมเอาไว้มากๆจะได้เป็นเพื่อนเป็นปิยมิตรอันดี ที่ยังจะต้องเดินทางไปในวัฏสงสารนี้ นะบิดามารดาก็ช่วยลูก ให้เกิดเลี้ยงดูให้โตบุญคุณเยอะ แต่บางที เมื่อล่วงลับไปแล้วก็ปล่อยลูก เผชิญชีวิตตามยถากรรมไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอาที่สุดแม้บางทีลูกต้องล้มหายตายจากไปก็ตัวเองก็ยังอยู่ก็ตามไปช่วยไม่ได้ แต่ว่าบุญหรือคุณงามความดี หรือว่ากุศลที่เราทำไปมันจะไปกับเรา จะไปด้วย ครูบาอาจารย์ญาติมิตรพี่น้องพ่อแม่ไม่ตามไปด้วยหรอก เรามาก็มากับสิ่งนี้ คนที่มาก็บุญก็วาสนาก็รูปสวยดี สติปัญญาดีเกิดในตระกูลในฐานะที่ดี ได้เพื่อนมาดี คือบุญกุศลถ้ามีมาน้อย มันก็แรงแค้น บางคนอัตคัดแม้กระทั่งขันธ์ห้าก็ยังได้มาไม่ครบนิ้วกุดใบหูบี้ ได้มาไม่ครบเลย ยากจนหน่อย เพราะนั้นโยมสะสมเอาไปเยอะๆเอาไปมันไม่หนักหรอก จะได้ไปเป็นที่พึ่ง เพราะนั้น ในวันนี้ที่คุณโยมน่ะได้มากันน่ะ หรืออาจจะเคยไปฝึกที่อื่นมาแล้วก็ตาม โยมอย่าทิ้งนะโยมฝึกไป วันหน้า มันจะเป็นที่พึ่งให้โยมเป็นเหตุปัจจัยอันดียิ่งแก่ตัวของเรา หากตราบใดยังไม่พ้นไปจากวังวนแห่งวัฏสงสารคือชาติชรามรณะนี้แล้วก็ จะได้ไม่ต้องลำบาก เราได้เปรียบเขาที่ได้เจอศาสนา คนที่ไม่เจอศาสนามันไม่รู้เหตุปัจจัยหรอก สู้สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้หรอกไม่ใช่มาเข้าข้างศาสดาตัวเองหรอก นะอย่างเมื่อเช้าที่โยมสวดแม้รูปังอนิจจังเวทนานิจจาสัญญานิจจา ยกเว้นสัมมาสัมพุทธะคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครจะมาแยกให้เรารู้ได้รู้ไม่มีใครจะมาแยกให้เราศึกษาได้ เนี่ย ไม่มีใครจะมาแยกได้ ยกเว้นสาวกที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านอย่างคุณโยมได้สวดเนี่ยจึงจะรู้ ถ้าไม่ถ้าองค์เจ้าไม่เกิดแยกไม่ได้หรอกอันนี้คือรูปอันนี้คือเวทนา อันนี้คือสัญญาความจำได้หมายรู้อันนี้เขาเรียกสัญญา อันนี้คือวิญญาณ วิญญาณในที่นี้มีสองวิญญาณนะไอ้วิญญาณที่มันบรรยืนให้ใครก็เห็นนั่นอย่างวิญญาณทางตาที่มันสัมผัสแล้วมันเกิดรู้ว่านี่หญิงนี่ชายอันนี้วิญญาณทางอายตนะ แล้วก็ สังขารสังขารคือสภาพที่มันปรุงแต่งอยู่ในจิตใจสังขารคือขันธ์ห้านี่อย่างหนึ่ง สังขารที่มันปรุงแต่งในจิตใจเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้นะสังขารมันปรุงแต่ง เพราะนั้น เราจะได้เรียนรู้เมื่อเราได้เจอศาสนาเพราะเรียนรู้เอาไว้ เพื่อประโยชน์อย่างมหาศาลในวันข้างหน้า อาจจะมามีเพื่อนพระเป็นชาวมาเรคนหนึ่ง เป็นครู ครอบครัวมีฐานะดีมาก เขาไม่ได้อ่านหนังสือของหลวงพ่อชา เขาก็มาบวช เขาบวชเป็นพระก่อนเขาจะสึกแล้วคราวนี้เขามาได้อ่านหนังสือของหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาบอกมันไม่มีตัวตนอะไรหรอก แกจากมาเลยแกเข้ามาในเมืองไทยเลยนะไปสวนโมกเลยเพราะเขาอยู่ทางใต้อยู่แล้วนี่สวนโมก ก็ไปถามหลวงพ่อพูดมาได้ยังไงว่ามันไม่มีตัวตนนี่ไงนี่กินข้าวทุกวันนี่ทำไมไม่มี หลวงพ่อตะโกนล้อฮือ นี่คือ ไปศึกษาดูดีๆนะ ท่านก็ไป ฝึกไปมาเจอกันนี่ตอนพรรษาที่7ท่านได้7พรรษา ท่านบอกแม่ผมนะยังไปโต้ไปเถียงกับท่านเลยว่าไม่มีได้ยังไงกินข้าวกินขนมจีนอยู่ทุกวันแล้วยังบอกว่าไม่มีตัวตนอีก นะ พอเริ่มศึกษาพอได้รู้ พอเริ่มเข้าใจบอก ไอ้เรื่องพันนี้มันศึกษายากเข้าใจยากมีโอกาสแล้ว ก็ไม่ศึก พ่อแม่ตามมาถึงเมืองไทยเพราะว่ามีที่ดินอยู่ประมาณ18ไร่ติดอยู่ถนนนั่นมูลค่ามหาศาลบอกศึกไปเถอะศึกไปพ่อแม่แก่แล้วเดี๋ยวไม่มีใครดูแล ไม่ศึกไม่เอา เพราะนั้น การที่บุคคลจะได้รู้จะได้เข้าใจได้ศึกษาหลักธรรม เกี่ยวกับตัวของเราเนี่ย น้อย ถึงแม้ว่าได้ศึกษาบางทีไปศึกษาในต่างศาสนาต่างลัทธิซึ่ง มันไม่ตรงเราก็เสียเวลาเปล่า แบบมั่ว เพราะนั้นนี่แหละ เป็นอันเดียว เป็นสิ่งเดียว หลวงพ่อพุทธทาสมีศาสนานั้นถ้าจะเรียกศาสนาได้คือสอนให้คนพ้นทุกข์ได้จึงจะเรียกศาสนาถ้าสอนให้พ้นทุกข์ไม่ได้เป็นแค่ลัทธิ คือความเชื่อถือที่บางคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เชื่อถือกันมาเป็นแค่ลัทธิเท่านั้นฉะนั้น เมื่อมีโอกาสดี โยมศึกษากันเสียสะสมกันเสีย เพื่อที่ได้เป็นที่พึ่งให้กับตนเองซึ่ง คนอื่นจะไม่เป็นที่พึ่งให้เราได้เลยนอกจากตัวของเรา นะฉะนั้น ในวันนี้ที่คุณโยมได้เสียสละมากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะเดินทางต่อไปแล้ว ก็ ขออวยพร ขออนุโมทนาด้วยและอวยพรให้เดินทางด้วยความปลอดภัยมีความเจริญงอกงามในธรรมมีความเจริญมีความสุขในครอบครัว มีพลานามัยที่ดีมีสุขภาพที่ดี ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะได้เดินทาง แห่งวัฏฏะสงสารด้วยความปลอดภัยและมีสันติสุขตลอดไปนะก็ขอเจริญพรนะ อ้าวต่อไปโยมรับพรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรตนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุอโนสุขังพลังอัติอุณหิสวิจโยธัมโมโรเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัทยตังตวัง ขันให้เทวเตปริวาเจราชทันเตมนุสสิปาวเกพยัคเคนาเค วิเสภูเตอาการละเนนวาสัพพสมามรณามุโตทเปตวาการมาลิตัง ตัสเสวอานุภาเวนะโหโตเทโวสุขีตถาสุตสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัสเสวอานุภาเวนะโหโตเทโวสุขีตถาลิกิตังจิจิตังปูชัง ทารนังวาชนังคลุงปเลตั้งเทศนางสุตวาตัสสะอายุปวัฏติติภวะตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ขอให้มีความสุขความเจริญ เอาคุณโยมเดี๋ยวเทปนี้พอโยมลาแล้วก็มาเอากันไปนะไปเถอะ